ในผู้ป่วยระยะสุดท้าย การบรรเทาความเจ็บปวดเป็นสิ่งสำคัญ Syring driver หรือเครื่องฉีดยาแบบต่อเนื่อง เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การให้ยาอย่างมอร์ฟีน เป็นไปอย่างต่อเนื่องและปลอดภัย คลิปนี้จะพาไปรู้จักการใช้งานอย่างละเอียด เพื่อให้คุณสามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างมั่นใจและถูกต้อง ก่อนเริ่มใช้งานเราเตรียมอุปกรณ์ให้ครบ อุปกรณ์ประกอบไปด้วย เครื่องให้ยาอัตโนมัติเพื่อบรรเทาอาการปวด ยาแก้ปวดที่ทางโรงพยาบาลจัดเตรียมให้ สำลีแอลกอฮอล์ ถ่านขนาด 3A สายน้ำเกลือสำหรับให้ยา และอุปกรณ์สำหรับการแปะพลาสเตอร์ เมื่อเราจัดเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว ขั้นต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเตรียมยานะคะ อยากจะให้ผู้ดูแลทุกท่านล้างมือให้สะอาด จากนั้นนำยาขนาด 20 มิลลิลิตร ที่ทางโรงพยาบาลจัดเตรียมให้ มาใส่สำหรับเครื่องให้ยาอัตโนมัติ วิธีการใส่เราจะกดที่ตุ่มสีดำด้านหลังและกดรูดลงไปนะคะ เราจะนำ syringe ใส่ให้เข้าในรางพอดีนะคะ เครื่องตรวจจะจับขนาดเข็มยาฉีดอัตโนมัติค่ะ กดเข้าไป แล้วจากนั้นเราจะใส่กิ๊บล็อกสำหรับการตั้งค่าเครื่องทางโรงพยาบาลจะตั้งค่าเครื่องไปให้ นำสายยางไปต่อกับบริเวณเข็มที่เจาะไว้ที่ตัวของผู้ป่วย ตรวจดูตำแหน่งใต้ผิวหนังเข็มของผู้ป่วย ขณะใช้เครื่อง Syring driver ให้สังเกตตำแหน่งที่สอดเข็ม ว่าไม่มีอาการบวม แดง ร้อน หรือปวด ไม่มีของเหลวรั่วซึมออกมา ผู้ป่วยไม่มีอาการไม่พึงประสงค์ เช่นง่วงมาก หายใจช้าลง คลื่นไส้หรืออาการซึม และควรตรวจดูตำแหน่งเข็มทุก 4-6 ชั่วโมง และบันทึกอาการผู้ป่วยเป็นระยะเพื่อความปลอดภัย จากนั้นให้กดที่ปุ่ม Start เครื่องจะเริ่มทำงานและแสดงเวลา แสดงอัตราการไหลบนหน้าจอ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนแนะนำการเปลี่ยน syringe ยา เมื่อยาของผู้ป่วยหมด หักสายทุกครั้งเพื่อป้องกันอากาศเข้าไปในสายให้ยาของผู้ป่วย นำยากระบอกใหม่ ใส่ลงในเครื่องให้ยาอัตโนมัติ ขั้นตอนนี้เมื่อถอดปลายเข็มออกแล้ว จากนั้นเราก็ไปสู่ขั้นตอนเหมือนขั้นตอนแรกที่นำ syringe ยาไปใส่ในตัวผู้ป่วยได้เลยค่ะ วิธีการเปลี่ยนถ่านเมื่อเครื่องให้ยาอัตโนมัติถ่านหมด ด้านล่างของตัวเครื่องจะเป็นบริเวณที่ใส่ถ่าน เปิดออกมาจะมีถ่านทั้งหมดจำนวน 6 ก้อน ถ่านที่นำมาใช้จะเป็นถ่านขนาด 3A 6 ก้อน นำถ่านเดิมออก จากนั้นนำถ่านใหม่มาใส่ตามสัญลักษณ์ที่ให้ไว้ ด้านบนจะเป็นขั้วบวกเป็นฝ่ายเข้าไปก่อน ด้านล่างจะเป็นขั้วลบ เมื่อใส่ถ่านเสร็จแล้วให้ปิดทุกครั้ง
เพื่อป้องกันเศษฝุ่น น้ำ หรือแมลงตัวเล็กๆที่จะเข้าไปทำให้เครื่องเสียหาย
จากนั้นให้กดเปิดเครื่องโดยใช้นิ้วหัวแม่โป้ง2นิ้ว กดบริเวณ2ปุ่มทางด้านซ้ายมือและตรงกลางเพื่อเป็นการเปิดเครื่อง จะเห็นสัญลักษณ์ตัวเลขขึ้นมา เป็นอันว่าเปิดเครื่องสำเร็จ